ประเทศแม่ผู้ผลิตผู้ผลิตประเทศพ่ออะไรกัน ประเทศพ่อประเทศแม่ผู้ผลิต ผู้ผลิตอ่าตลาดผู้ผลิต ผลิตยา จี พี โอ และก็กลุ่มตลาดยา กลุ่มตลาดยาที่ว่าป้องกันการหลอมละลาย ก็คือทำให้ ตัวยา ไม่หลอมละลาย ไม่หลอมละลายกับไฟแน่นอนแต่เมื่อลงไปสู่ในกระเพาะอาหาร สามารถย่อย สลายได้ มันจะแก้แก้ปัญหาได้ที่ว่าจะเอาตัวยา ไปผลิตเป็นสาร สารกระตุ้นเป็นสารยาเสพติดที่บอกว่ายาเสพติดมันเป็นสารกระตุ้นมันมันไม่ใช่ยาเสพติดนี่ฮะ มันอยู่เฉยๆมันก็ได้ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยป่วยกัน บ๊ายบาย